สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่หนุ่มนะครับจะมาแนะนำวิธีการแต่งรูปภาพใส่ฟองสบู่กับแอป Meitu นะครับผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่านว่า Meitu เนี่ยนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน มาดูวิธีการทำกันนะครับเบื้องต้นเพื่อนๆต้องมีโปรแกรมตัวนี้นะครับตัว Meitu ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แตะเข้าไปนะครับ ถ้าใครไม่มีไปโหลดโปรแกรมมาก่อนนะครับไม่ยากนะครับไปหาโหลดมาได้โหลดมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นพอเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเพื่อนๆเลื่อนมือขึ้นนะครับเลื่อนนิ้วขึ้นไปข้างบน หาคำว่าแปลงวิเศษครับ มันจะมีคำว่าแปลงวิเศษอยู่นะครับตรงนี้ด้านขวามีเขียนคำว่าดูทั้งหมดแตะไปที่คำว่าดูทั้งหมด หลังจากนั้นเลื่อนขึ้นครับมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างๆมาให้เราเลือกหลายตัวด้วยกัน เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆจะมีตัวฟองสบู่ อยู่นี่นะครับฟองสบู่แตะเข้าไปในฟองสบู่เลยครับ พอแตะเข้าไปเสร็จมันจะเข้าไปอยู่ในอัลบั้มรูปภาพของเราเพื่อให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะทำ นะครับเช่นผมเลือกรูปนี้นะครับ เจ้าหนูโยซึบะรูปนี้ขึ้นมา แตะเลือกรูปที่เราต้องการเสร็จหลังจากนั้นละเลงนิ้วสร้างฟองสบู่ได้เลยครับ เช่นประมาณแบบนี้นะครับเราสามารถลูบนิ้วลงไปบนรูปภาพของเราได้เลยให้มันเกิดฟองสบู่ที่เราต้องการ ถ้าเราทำแล้วผิดพลาด ระบายแล้วไม่ถูกใจเราสามารถถอยหลังได้ ด้านล่างตรงนี้นะครับมีถอยหลังค่อยๆแตะถอยหลังไป เราสามารถสร้างขึ้นแล้วก็ลบก็ได้นะครับสังเกตด้านล่างจะมีบาร์หนึ่งนะครับบาร์ตัวนี้นี่นะครับตัวนี้จะเอาไว้ปรับขนาดของแปรงหรือปรับขนาดของฟองสบู่เรานั่นเอง ถ้าดึงมาขวาสุดก็จะเป็นฟองใหญ่มากลองลูบดูนะครับ ได้ลูกเบลเลอร์เลยฟองสบู่แต่ถ้าเกิดว่าผมกดถอยหลังก่อนถ้าเกิดว่าเราดึงมาซ้ายเยอะๆเห็นไหมครับฟองสบู่จะลูกเล็กนิดเดียวแล้วแต่ขนาดที่เราต้องการให้มันเหมาะกับภาพของเรานะครับ โอเคเพราะฉะนั้นผมจะปรับมาประมาณสักขนาดนี้ ลองระบายดูนะครับ ง่ายๆแค่นี้ถ้าสมมุติว่าเราระบายไปเสร็จแล้วเนี่ยเราถูกใจแต่ว่ามันมีฟองสบู่บางลูกมันบังตาบังหน้าอย่างนี้เนี่ยเราสามารถแตะที่เครื่องมือตัวนี้นะครับเปลี่ยนจากตัวดินสอกลายเป็นยางลบ เปลี่ยนให้เป็นยางลบแล้วเราก็สามารถลบบางลูกได้นะครับค่อยๆถูไปบนรูปภาพของเราตรงที่เราต้องการ จะลบฟองสบู่ออก มันก็สามารถจะลบฟองสบู่ ออกไปได้ บางส่วนที่เราไม่ต้องการ เราก็สามารถลบทิ้งได้ด้วยมันใช้งานง่ายอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ได้แล้วครับรูปภาพฟองสบู่ตกแต่งฟองสบู่ให้กับรูปภาพที่เราต้องการง่ายๆแค่นี้เองครับผมเอามาแนะนำเพื่อน นะครับ พอเราถูกใจแล้วเรากดที่เครื่องหมายถูกด้านขวานี่นะครับแตะเครื่องหมายถูก แล้วหลังจากนั้นแตะบันทึกด้านบนนะครับ มุมบนขวาแตะบันทึก ถ้ามันขึ้นโฆษณาเราก็ปิดโฆษณาไป บันทึกและ แชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ เพื่อนๆลองไปดูในอัลบั้มรูปภาพนะครับ เรามาดูในอัลบั้มรูปภาพก็จะได้รูปภาพเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรูปนี่ครับ รูปที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมานะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ได้ฟองสบู่ขึ้นมาใหม่ ตกแต่งบนรูปภาพของเรา เราเอาไปใช้งานตกแต่งรูปได้ง่าย ๆ เลย ไม่ต้องเสียเวลาใช้ Photoshop ใช้โปรแกรมอะไรยากๆ ใช้แค่โปรแกรมตัวนี้ก็ตกแต่งรูปได้เลย นะครับ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ แล้ว ได้ถูกใจยังไงอะไรยังไงก็เอามาโชว์เอามาโพสต์กันในกลุ่ม love.toy.photographer กลุ่ม Facebook ของผมนะครับ เอาแบ่งรูปภาพมาดูกันบ้าง มาแชร์ให้เพื่อนๆดูกัน นะครับ โอเคครับ เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ